รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะการเดินทางของรายการในวันนี้ยังคงวนเวียนอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ วันนี้จะนำคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ ไปสัมผัสกับความงดงามอลังการ และความย้อนยุคของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดภูเก็ตค่ะ ที่นี่เปิดให้บริการไม่นานค่ะ เพียงอาทิตย์กว่าๆเท่านั้น แต่รับรองได้ค่ะว่าต้องถูกใจคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการค่ะ รายการในวันนี้นะคะนำคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ซึ่งตรงที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เรียกว่าถลางมณีครามค่ะ ที่นี่นะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เปิดใหม่ในจังหวัดภูเก็ต เรียกได้ว่านะคะ เป็นการท่องเที่ยวมิติใหม่ที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตแล้วนะคะ สามารถนำเป็นทางเลือกหนึ่งของการท่องเที่ยวก็ว่าได้ค่ะ ที่นี่นะคะ เรียกได้ว่ามาเที่ยวที่เดียวนะคะ ครบทั่วทั้งสี่ภาคของประเทศไทยเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญนะคะ เป็นการท่องเที่ยวแบบย้อนยุคด้วยล่ะค่ะ ส่วนจะย้อนยุคยังไงนะคะ มีเสน่ห์ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวตามไปชมในรายการพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อเราเข้ามาถึงหน้าห้องโถงแรกนะคะ เรียกว่าตรงนี้ก็คือ reception นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะคะ เราก็จะเจอกับพี่คลามและก็น้องมณีนะคะ ซึ่งเป็นมาสคอตของที่นี่ค่ะ ก็จะยืนนะคะ แนะนำนักท่องเที่ยวนะคะว่าขั้นตอนของการเข้าไปเที่ยวข้างในเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะคะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้คนคึกคักมากเลยค่ะ ไปค่ะ
คอนเซปต์นะครับคือ เราต้องการให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเหมือนได้ย้อนยุคไปอยู่ในสู่ยุคอเจ้านะครับยุคโบราณเลยจะเห็นว่าสถาปัตยกรรมเนี่ยเราจำลองบ้านนะครับบ้านทรงไทยที่มีกลิ่นอายของวัฒนธรรมภาคกลางภาคเหนือและภาคใต้เข้าด้วยกันนะครับก็ตัวเรือนเนี่ยจะมีลักษณะที่เป็น กาแลที่มีเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยเราจะตกแต่งที่อาจจะมีลักษณะที่ให้มีความทันสมัยร่วมสมัยเข้าไปด้วยนะครับผมก็นักท่องเที่ยวเนี่ยก็ได้สัมผัสถึงความสะดวกสบายและความเป็นไทยไปในเวลาอันเดียวกันครับผม ครับตรงนี้นะครับถ้าเกิดได้ผ่านมาจากด้านหน้าแล้วนะครับเราก็จะมีส่วนที่เป็นอาคารต้อนรับขนาดใหญ่เราเรียกว่าเป็นอาคารเกตเวย์เป็นโถงทางเข้าใหญ่ของเรานะครับบริเวณด้านหน้าเนี่ยพร้อมด้วยที่จอดรถเนี่ยเนื้อที่ประมาณสิบไร่นะครับเราไว้รองรับนักท่องเที่ยวทั้งไทยจีนชาวต่างชาติยุโรปไว้เพียบพร้อมนะครับถัดเข้ามาในโครงการนะครับ ตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นโซนเมืองนะครับที่ประกอบไปด้วยกิจกรรมการช้อปปิ้งแล้วก็โซนที่เป็นอาหารนะครับตรงนี้พื้นที่โดยประมาณสามสิบไร่นะครับแล้วก็มีพื้นที่ที่เรากำลังรอการพัฒนาอยู่อีกก็คือโซนชนบทเนื้อที่โดยประมาณอีกสิบไร่ถ้ารวมแล้วก็คือเนื้อที่ของโครงการประมาณห้าสิบไร่ในเฟสแรกครับ ต้องเรียกว่าโครงการนี้ไม่ได้มีเฉพาะกิจกรรมอย่างเดียวนะฮะเรามาในคอนเซปต์ที่เรียกว่า Go Eat Shop Play เรามีทั้งกินช้อปปิ้งแล้วก็เล่นกิจกรรมแต่ขอแนะนำในด้านของกิจกรรมก่อนนะครับกิจกรรมใหญ่ของเราเลยที่เราโปรโมทกันนะครับคือ นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถสัมผัสบรรยากาศที่เรียกว่าเล่นสงกรานต์สามร้อยหกสิบห้าวันรวมไปถึงประเพณีลอยกระทงนะครับ ในโครงการเราเนี่ยก็จะเล่าความเป็นมาว่า สงกรานต์มีประวัติความเป็นมาอย่างไรอธิบายให้นักท่องเที่ยวเข้าใจขนบธรรมเนียมประเพณีของวัฒนธรรมเรา สงกรานต์เปรียบเสมือนปีใหม่ของคนไทยเรา เรามีประเพณีที่รดน้ำดำหัวขอ ขอพรจากผู้ใหญ่ มีการเล่นน้ำกันให้สนุกสนานนะครับผมก็นักท่องเที่ยวเนี่ยจะได้สัมผัสบรรยากาศจริงๆเลย เช่นเดียวกันครับในในด้านของลอยกระทง เราเองเนี่ยก็จะมี โชว์การแสดง ที่สะท้อนวัฒนธรรมทุกภาคของเมืองไทยอยู่ณตอนนั้นแล้วก็เล่าความเป็นมาของการลอยกระทงเช่นกัน นอกจากสงกรานต์กับลอยกระทงนะครับเราก็มีกิจกรรมอีกมากมายนะครับอาทิเช่นนะฮะ เราจะมีกิจกรรมสอนการทำขนมครกนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยจะได้รู้ถึงว่าขนมครกเนี่ยทำมายังไงทำมาจากมะพร้าวขูดมะพร้าวยังไงออกมาเป็นน้ำกะทิออกมายังไงเราจะสอนให้เขาเห็นแล้วได้ชิม ครับนอกจากนั้นเราก็มีกิจกรรมที่เป็นงานหัตถกรรมนะครับงานหัตถกรรมเนี่ยอาทิเช่น จะมี การเพ้นท์เด็กๆจะชอบมากเลยครับการเพ้นท์เพ้นสีปูนปลาสเตอร์หรือว่า paint สีลงบนเสื้อยืดผ้าบาติกนะครับหรือการ paint ลงพัดผ้าแพรและนักท่องเที่ยวก็จะได้ปูนปลาสเตอร์หรือพัดผ้าแพรเนี่ยกลับไปด้วยนะครับเรียกคุ้มค่ากันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เราก็มีกิจกรรมอีกมากมายที่เกี่ยวข้องกับ สัตว์นะฮะอย่างเช่นการให้อาหารช้างนะครับได้สัมผัสว่าช้างนี่เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทยแล้วก็มีความน่ารักยังไงบ้างนะครับ ผมมองอย่างนี้นะฮะคืออย่างที่นำเรียนไปข้างต้นว่าภูเก็ตเราเนี่ยคือเป็นไข่มุกแห่งอันดามันแน่นอนครับท้องทะเลนี่เป็นอันดับหนึ่งเลยตรงนี้ผมมองว่าเป็นจุดที่จะเข้ามาเติมเต็มได้ดีเลยคือหลังจากที่เขาไปเที่ยวทะเลแล้วเนี่ยเขาสามารถแวะมาเที่ยวในเมืองมาสัมผัสวิถีอันดีงามของเราว่าภูเก็ตเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะที่จะเป็นทะเลท้องทะเลอันสวยงามอย่างเดียวนะครับมีความเป็นไทยมีกิจกรรมแล้วก็ ภูเก็ตเนี่ยผมเล็งเห็นว่ายังขาดที่เที่ยวที่เป็นพื้นที่ในช่วงเวลากลางวันด้วยที่นักท่องเที่ยวสามารถที่จะมาแวะเยี่ยมเยียนแล้วก็ทำกิจกรรมความเป็นไทยได้ครับ ครับก็ถ้าพูดถึงในแง่ของนักท่องเที่ยวก่อนเลยนะครับคือเราอยากให้ ความเป็นไทยประเพณีไทยขนบธรรมเนียมต่างๆของเราอะครับดังไปทั่วโลก เขามาแล้วเขาเข้าใจว่าสงกรานต์อะไม่ใช่แค่สาดน้ำสงกรานต์มีความดีงามมีประเพณีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แฝงอยู่การลอยกระทงของเรา เอ่อให้เห็นถึงความที่เราอะ คิดถึงสิ่งแวดล้อมคิดถึงน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเรา อันนี้ชัดเลยครับว่าอยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เห็นความดีงามของความเป็นไทยเข้าไปด้วยนะครับสำหรับ คนทั่วไปในเรียกว่าโดยเฉพาะชาวเมืองภูเก็ตเลยนะครับ เราในพื้นที่โครงการเราเองเนี่ยเราเปิดพื้นที่ให้กับคนท้องถิ่นเนี่ยได้เข้ามาเช่าโดยเฉพาะในส่วนของอาหารจะเห็นว่ามีอาหารท้องถิ่นมากมายนะครับก็เราต้องการให้เศรษฐกิจของภูเก็ตเนี่ยคึกคักแล้วก็เติบโตขึ้นไปได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกเรื่อยๆครับอันดับแรกที่เราคาดหวังเลยเนี่ยคือเขาจะได้สัมผัสถึงความเป็นไทย ได้นึกถึง ความเป็นไทยเข้ามากลับมาสู่ตัวเราอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ยกตัวอย่าง อันนี้เราพูดเสริมอีกอันหนึ่งนะเป็นกิจกรรมเด่นของเราเลย เนี่ยครับผมเนรมิตคือได้เช่าชุดไทยได้สัมผัสว่าการแต่งตัวแบบไทยเป็นแบบไหน ได้นึกถึงว่าสมัย บรรพบุรุษเรานะครับว่าจะ การที่จะมาเป็นเมืองไทยได้เนี่ยย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ได้สัมผัสถึงประเพณีอันดีงามผ่านกิจกรรมที่เรามีรวมไปถึงอาหาร ที่ทุกคนมาเที่ยวแล้วก็ได้อิ่มท้องนะครับแล้วก็กลับไปพร้อมของฝากที่เรียกว่าหาที่ไหนไม่ได้เลยนะครับผม
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเราทราบความเป็นมาเบื้องต้นของสถานที่แห่งนี้ไปแล้วนะคะ ถึงเวลาลุยแดนย้อนยุคแห่งนี้กันแล้วล่ะค่ะ แต่เดี๋ยวค่ะก่อนที่จะเข้าไปข้างในนะคะ เราต้องแปลงโฉมกันก่อน เพื่อให้เข้ากับชาวเมืองที่นี่แป๊บหนึ่งค่ะ เพื่อความกลมกลืนค่ะ แต่งสวยกันแล้วก็ถึงเวลาลุยค่ะคุณผู้ชมคะ จุดแรกนะคะต้องขอแบบซอฟต์ๆกันก่อนค่ะ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คืออีกหนึ่งจุดนะคะที่ต้องบอกว่าน้องๆหนูๆน่าจะชอบมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เป็นอะไรยังไงบ้างที่จะให้นักท่องเที่ยวได้ลองทำอะคะ
ครับตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นโซนหัตถกรรมนะครับ
ค่ะ
ก็นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถทำได้หลายกิจกรรมตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็อาทิเช่นจากมุมนี้ก่อนละกันตรงนี้แนะนำเป็นสปากระปุกนะครับก็จะมี
อืม
ที่เรียกว่าเป็นสมุนไพรไทยๆเราไม่ว่าจะเป็นขมิ้นหรือมะขามจะมีสองสูตรนะครับให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ลองผสมเองเลย
ค่ะ ค่ะก็คือ อ๋อ
เอามาเป็นผลิตภัณฑ์เป็นสปาของเราใช่ไหม
ค่ะ
แล้วนักท่องเที่ยวได้ลองใช้กลับไปใช้
ก็คือ
ก็คือเรามีวัตถุดิบให้เขาดูทุกอย่างว่ากว่าจะมาแบบสปาที่แบบชาวจีนชอบใช่ไหมคะ
ที่บ้านก็ได้เลย
ก็ได้ลองตั้งแต่เริ่มทำ
สาวๆคนไทยก็ชอบฮะ
ความเริ่มรู้
ชอบไหมล่ะฮะ
อ๋อ
ชอบหน่อยๆค่ะ แต่ว่าคง ไม่มีประโยชน์แล้วค่ะตอนนี้
<laughs>
นอกจากนั้นค่ะ นอกจากสปาแล้วก็ยังมีในส่วนของ
มาเนี่ยก็จะเป็นงานที่เรียกว่าเพ้นสีละก็จะมี
ค่ะ
พระเอกนางเอกของเราเลยนะครับก็จะเป็นพี่ครามน้องมณี
อื
โครงการของเราเองนะครับ อันนี้ก็เป็นน้องมณีช้างผู้หญิง
ค่ะ
แล้วก็ช้างผู้ชายเป็นพี่ครามนะครับ ก็เด็กๆจะชอบมากเพ้นสี
ค่ะช้างพังกับช้างพลายชื่อน้องมณีกับพี่ครามนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็มีอันนี้เป็นเจลด้วยเหรอ
อันนี้ทำเป็นกี่วันถัดมาเนี่ยเรียกว่าเป็นทำเทียนหอมเทียนเจลนะครับ
เป็นเทียน
เราเรียกว่าบ้านหอมมณีคราม
ค่ะ
นะครับนักท่องเที่ยวก็สามารถได้ตัวนี้กลับไปด้วย
ค่ะ อ๋อ
คุ้มค่าครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกสองอันนะครับ ก็จะมีในส่วนของทำเพ้นท์เสื้อยืดบาติกนะครับผมก็สีสันสวยงามนะ
ค่ะ เรียกได้ว่าคือ
ได้ลองทำ
อาจจะเป็นนักท่องเที่ยวอาจจะเป็นเด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะได้ฝึกสมาธิไปด้วย
ด้วยตรงนี้
เป็นเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัว
อืมค่ะ
คือเรียกว่า ดี ไอ วาย ลงมือทำเองจริงๆอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ภูมิใจเนี่ยเฮ้ยเราทำเองนะ
เราก็เอากลับไปด้วย
ได้กลับไป ใช่
โอ้โฮ ตรงนี้มี
ตัวเดียวในโลก
ใช่ฝีมือเราถูกไหมคะสวยไม่สวยเราก็ทำเองนะคะตรงนี้คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเด็กๆหรือว่าหรือว่ารุ่นไหนอะคะ
ครับ ครับ ก็จะมีถ้าเกิดเป็นงานเพ้นสีเนี่ยเด็กๆชอบ
ค่ะ
นะครับ ก็แตกต่างไปหรือว่าถ้าเป็นเงี้ยก็ผู้หญิงก็ชอบ ได้ลองมาฝึกวาดเขียนนะฮะแล้วก็ตัวสุดท้ายของเรานี่เป็นไฮไลท์อ่ะไหนลองกางให้เขาดูหน่อยสิอ่านี่เป็นแบบ
อา
เราเรียกว่าเป็น paint พัดผ้าแพร ก็จะมีแบบแล้วเราก็สามารถค่อยๆแต่ง
ค่ะ
อยากได้สีไหนยังไงก็คือจินตนาการได้เต็มที่เต็มที่เลย
เติม ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ก็เรียกว่าพัดเดียวในโลกเหมือนกัน
อา ค่ะ <chuckles>
ไม่มีใครเลียนแบบใช่ไหม
คุณผู้ชมคะเมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามานะคะ อีกหนึ่งจุดที่สำคัญก็คือลานสงกรานต์ค่ะ ตรงนั้นนะคะจะเน้นให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับความเป็นมาของคำว่าสงกรานต์แบบไทยๆผ่านการแสดง จากนั้นค่ะนักท่องเที่ยวก็จะได้ลงมือเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างเต็มอิ่มเลยละค่ะ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คืออีกจุดหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะหลังจากที่เราไปดูสงกรานต์มาแล้วนะคะนอกจากนั้นตรงนี้ก็คือเป็นส่วนของการลอยกระทงอยากให้พี่สิทธิ์เนี่ยนะคะช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าเวลาที่นักท่องเที่ยวมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะได้อะไรบ้างจากการลอยกระทงเนี่ยเราแนะนำอะไรบ้างคะ
ก็ ยินดีเลยครับ คือต่อเนื่องจากประเพณีอันดีงามสงกรานต์ไทยของเรานะครับ ก็จะมีการแสดง
ค่ะ
เพื่อบ่งบอกการรำที่จำลองย้อนยุคไปนะครับว่าความเป็นไทยเราเป็นยังไง เล่าถึงความเป็นมาของประวัติลอยกระทงโดยย่อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะพานักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาสัมผัสจริงๆ ถึงประเพณีอันดีงามของเราที่บ่อตรงนี้นะครับผม
ค่ะอันนี้เราก็จำลองให้เหมือนแบบคลองสมัยก่อน
เหมือนคลองเหมือนลำน้ำสมัยก่อนแล้วก็เราจะใช้วัสดุที่ทำจากธรรมชาติ
ค่ะ
ซึ่งเป็นกะลามะพร้าว
ค่ะ
ให้เขาได้รู้ว่าอันเนี้ยเราอนุรักษ์และรักธรรมชาตินะครับผม
ค่ะ
ก็ไม่เสื่อมเสียไม่ทำ
ให้น้ำเสียด้วย
ไม่ทำลายน้ำใช่ครับ วันนี้เรามาขอขมาน้ำ
อืม
ค่ะงั้นเราขอกันมากันเลยกันไหมคะ
ดีครับ
เราก็อธิษฐานก่อน
อธิษฐานก็ขอขมานะคะต่อในสิ่งที่เราได้ทำกับน้ำได้มีน้ำเสียมาในปีนั้นๆนะฮะแล้วก็ลอยกระทงลงไปนะครับ โอ้โห เป็นไงฮะสมบูรณ์แบบไหมครับ
สมบูรณ์แบบมากเลยค่ะ
ลอยกระทง ครับผม
แสดงว่าเวลานักท่องเที่ยวมาปุ๊บเนี่ยคือ เขาก็จะอิ่มเอมกับวัฒนธรรมของเราอย่างเต็มที่ที่นี่
ใช่ครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่เราโชว์การทำขนมครกนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วัตถุดิบเลยนี่เลยจากเจ้ามะพร้าวเรานี่นะครับนี่ครับเราก็ทำการเอาขูดเอาเนื้อมะพร้าวนะครับที่ดูสวยๆเนี้ยออกมาที่มาเป็นต้นวัตถุดิบที่จะทำน้ำกะทิ บางทีนักท่องเที่ยวได้แต่เอาเข้าปากเดียวตรงนี้จะได้เห็นตั้งแต่ที่มาที่ไปของมันเลยนะครับผมตรงนี้เราได้วัตถุดิบที่เป็นตัวนี้แล้วใช่ไหมฮะก็คือตัวมะพร้าวขูดตัวนี้นะครับเราก็จะมาทำน้ำกะทิต่อเดี๋ยวให้น้องเขาสาธิตดูเลยนะครับว่าจากตัวนี้ออกมาเป็นน้ำกะทิยังไงบ้างนะครับผม
เมื่อกี้นะคะเจมก็ได้พาสาวเนี่ยนะคะไปดูเรื่องของกรรมวิธีในการทำขนมครกนะคะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกก็คือการขูดมะพร้าวนะคะแล้วก็นำมาสู่การคั้นกะทินะคะและขั้นตอนนี้ค่ะผสมแป้งอะไรเรียบร้อยแล้วก็เป็นอยู่ในส่วนของเรียกว่า เอาวัตถุดิบมา
อันนี้ อันนี้ใกล้ได้ทานแล้วฮะ
อ่า
เหลืออีกอึดใจเดียวครับท่านผู้ชมตอนนี้เราจะมาทำขนมครกจริงๆกันแล้ว
ได้ค่ะเดี๋ยวให้ จี เอ็ม ลองเลยแล้วกันค่ะเพราะว่าจะเสียเวลาไม่ได้แล้วเพราะว่ากลิ่นเนี้ยมันหอมเย้ายวนใจเหลือเกินนะคะ
ได้ครับอันนี้ทำไม่ยากฮะอันนี้ผมก็ทำครั้งแรกเหมือนกันเริ่มจากเราลงน้ำมันพืชที่เตาก่อนนะครับ
ค่ะ อ่า อันนี้ร้อนแล้วใช่ไหมคะ
ร้อนแล้วครับลองมือจับดูไหมฮะ
ไม่กล้า นี่ก็คือใช้น้ำมันเพื่อไม่ให้มันติดใช่ไหมคะ
อ่าแนะนำหน่อยอันนี้เป็นอะไรจ๊ะ
อันนี้ในส่วนของแป้งนะเจ้าค่ะ
อ่าเราก็เท
สามส่วนสี่เท่านั้นเจ้าค่ะ
ค่ะ ก็คือเริ่มด้วยแป้งก่อนนะคะใส่ไปประมาณสามส่วนสี่ของหลุมครกนี้นะคะ ใส่ให้ครบทุกอันก็ได้
จากนั้น
จากนั้นเป็นหัวกะทินะเจ้าค่ะ
มาที่จากเมื่อกี้นี้นะครับท่าน
อ่า
ใส่จนเต็ม
ผู้ชม
ค่ะ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวหยอดให้ครบทุกอันเลยก็ได้ค่ะเอาเอาแป้ง
อ่าเดี๋ยวให้น้อง ชำนาญการเขาทำต่อ เดี๋ยวผมใส่ท็อปปิ้งก่อนนะครับ
โอเคในส่วนนี้เจ้าค่ะ
ค่ะ ขอลองหยอดด้วยได้ไหมคะ
เชิญเลยเจ้าค่ะสามส่วนสี่นะเจ้าค่ะ
เอาเลยนี่ผมชอบข้าวโพดผมใส่ข้าวโพดเยอะหน่อย
เข้าโพดได้เลยจ้ะ
ว้าย
อ่ะผมปิดท้ายให้อ่ะคุณสาวทานตรงกลางเลยครับ
ได้ค่ะ
ผมเริ่มหิวแล้วครับ
เดี๋ยวโสช่วยนะ
มันหอมจริงครับเพราะมันเป็น
อันนี้เป็นเป็นแป้งข้าวเจ้าถูกไหมคะ
เป็นแป้งข้าวเจ้าเจ้าค่ะ
เราตัวนี้เป็น
อันนี้จะเป็นสูตรฉบับเฉพาะถลางมณีครามของเรานะเจ้าค่ะ
อันนี้เรา มีน้ำตาลมีอะไรผสมยังไงบ้างอะคะ
ในส่วนของส่วนผสมในตัวแป้งก็จะมีน้ำตาลมีเกลือ
ค่ะ
กะทิเจ้าค่ะ
อืม แต่น้ำตาลก็คงไม่หวานมากใช่ไหมคะ
ไม่หวานมากเจ้าค่ะเป็นสูตรของเราเองนะเจ้าค่ะ
ใส่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ใส่ได้เลยเจ้าค่ะ
รีบใส่ครับเพราะ
ตามใจชอบได้เลยเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเราปิดฝา
อ่ะ
อ่ะนี่จ้ะ
ก็จะเป็นสูตรสูตรมณีครามเหรอคะ
ใช่เจ้าค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมช่วยใส่ข้าวโพด ผมเริ่มหิวแล้วครับ ช่วยพิธีกรนิดนึงฮะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
จากนี้เราปิดฝาไว้นะเจ้าค่ะ
อ่ะ ขั้นตอนสำคัญครับเดี๋ยวให้น้องช่วย
อ่าปิดฝาไว้
เรียบร้อย
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็ได้นั่งเรือไม้นะคะล่องลำคลองลำลองจำลองนะคะเพื่อจำลองวิถีชีวิตของชาวไทยในสมัยโบราณนะคะเพราะว่าอย่างที่พี่สิทธิ์บอกค่ะว่า คนไทยสมัยก่อนใช้ชีวิตอยู่ริมน้ำเราผูกพันกับน้ำมากมายนะคะ
ใช่ครับ คือชุมชนนะฮะก็จะตั้งอยู่ใกล้ริมน้ำนะครับ เพราะว่าในพื้นที่ที่ไม่ว่าจะเราจะทำการเกษตรก็ดีใช่ไหมน้ำก็เป็นตัวที่หล่อเลี้ยง แล้วก็รวมถึงการคมนาคม สมัยก่อนถ้าเราขาดจากน้ำเนี่ยโอ้โหเรียกว่าการเดินทางเราลำบากเลยนะครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าพลบค่ำเย็นๆแบบนี้บรรยากาศดีมากค่ะย้อนเหมือนเหมือนเราดูหนังดูละครแบบย้อนไปแบบนั้นจริงๆนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ย
ยุคอเจ้า
ได้มาสัมผัสที่นี่แบบ โดนใจมากค่ะ
โดนโดนใจไหมคะแม่หญิง
โดนใจมากเจ้าค่ะ
ครับ มาบ่อยๆนะครับ
ได้ค่ะ
<laughs>
อย่างที่เห็นตรงนี้นะคะก็เป็นการจำลองตลาดน้ำโบราณใช่ไหมคะพี่สิทธิ์อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าเราอยากให้คนเนี่ยได้เห็นแล้วก็ซึมซาบอะไรตรงนี้บ้าง
ใช่ครับ คือ สมัยก่อนนะฮะค้าขายที่ทางเรือเลยฮะจะเห็นว่าแม่ค้านี่อยู่ที่เรือนะครับคือนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถสัมผัสบรรยากาศซื้อของจากเรือได้เลยนะครับแล้วก็มี
อืมค่ะ
ช็อปเล็กๆร้อยเรียงอยู่ตามริมคลองเต็มไปหมดเลยครับเรียกว่าได้บรรยากาศ
ตรง ตรงนี้ขายอะไรบ้างคะในเรือ
เป็นอาหารท้องถิ่นนะฮะอาหารที่กินง่ายๆอาหารไทยเรานะครับเพียบครับเดี๋ยวจะพาไปชมกันด้วยนะครับ
ต้องบอกว่าคนเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะแม่ค้าต่างๆก็แต่งกายย้อนยุคนะคะเพื่อให้เราได้มาช้อปปิ้งแล้วก็ซื้ออาหารซื้อของกันแบบได้อรรถรสแบบย้อนยุคไปในเอ่อเมืองไทยสมัยเก่า
ใช่ครับ เรียกว่า มาที่นี่เนี่ยคือคุ้มทุกอย่างนะฮะแล้วก็กลับไป่อิ่มท้อง
ใช คุณผู้ชมคะเมื่อกี้เราลองนั่งเรือนะคะ เราก็จะได้เห็นบรรยากาศจากในแม่น้ำนะคะ อันนี้เราขึ้นฝั่งมาค่ะ มาอยู่กันที่ตลาดน้ำตรงนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศเนี้ยย้อนยุคมากๆเลยนะคะ อย่างที่บอกในเรือว่าเราจะได้เห็นพ่อค้าแม่ขายเนี่ยนะคะ แต่งชุดย้อนยุคคุณผู้ชมค่ะหากคุณผู้ชมได้มาอยู่ตรงนี้นะคะ กลิ่นหอมของขนมอาหารเนี่ยอาหารก็โบราณท้องถิ่นด้วย แล้วก็ได้บรรยากาศริมน้ำแล้วก็ได้บรรยากาศย้อนยุคอีกโอ้โหสุดยอดมากๆค่ะ ตรงนี้เราเราหวังยังไงบ้างคะพี่
ก็หลังจากที่เราได้เล่นกิจกรรมไปเยอะแล้วใช่ไหมฮะ ตอนนี้เราก็ต้องเติมเติมกำลังของเรานะครับ ก็มาที่เรียกว่าโซน Go Eat นะครับ คือมากินละนะครับ ก็นี้เป็นตลาดที่จำลองบรรยากาศแบบโบราณนะครับ พ่อค้าแม่ค้าฮะก็อย่างที่เห็นคืออยู่บนเรือเลย อาหารก็เป็นอาหารไทยๆเรานะครับ อย่างร้านนี้เนี่ยก็เป็นข้าวเกรียบว่าวโบราณนะครับ หรือตรงนี้เป็นน้ำสมุนไพรนะครับผม ตรงนี้เป็นร้านที่เป็นข้าวเหนียวหมูนะฮะ
ต้องบอกว่าที่สำคัญคือก่อนที่จะเข้ามาในตลาดนี้คือเราก็ต้องไปแลกแลกตังก่อน
คือในในในระบบของตลาดเราเนี่ยทันสมัยครับ ทุกอย่างจะทำงานผ่าน wristband หมดที่ติดอยู่ตรงข้อมือเรานะครับ ทั้งการเล่นกิจกรรม ทั้งการช้อปปิ้ง แล้วก็การกินอาหารบริเวณนี้เรียกว่าสะดวกสบายนะครับ ให้ลูกค้าเรียกว่าช้อปปิ้งใช้จ่ายอย่างสะดวกสบาย
และนี่ก็คืออีกหนึ่งมิติของการท่องเที่ยวนะคะ ที่คุณผู้ชมสามารถเลือกที่จะมาเที่ยวที่นี่ได้ค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มาภูเก็ตแล้วเบื่อที่จะไปอาบแดดในท้องทะเลนะคะ เบื่อที่จะไปเที่ยวเกาะนะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่คุณสามารถมาได้ค่ะ เพราะว่าจะได้พบกับมิติของการย้อนยุคย้อนเวลาค่ะ คุณผู้ชมก็จะได้พบกับการเลี้ยงช้างเอ่ยการสัมผัสวิถีชีวิตของชาวไทยในยุคโบราณนะคะ และที่สำคัญนี่นะคะ ตลาดน้ำค่ะมาสัมผัสได้ที่เดียวที่นี่นะคะ เรียกได้ว่า อย่างที่บอกค่ะ มาเที่ยวที่เดียวเที่ยวครบทั้ง สี่ ภาคค่ะ วันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ ให้ถลางมณีครามนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการท่องเที่ยวของคุณค่ะ อย่าลืมค่ะที่นี่ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ